คนโสดชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ มาดูไพ่ของคุณเลย3ใบ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ อ่ะโอเค ก่อนหน้านี้มีคนที่ค่อนข้างแบบ แตกต่างกับคุณมากๆเลยค่ะ เข้ามาในชีวิตของคุณแบบกระทันหันแบบที่คุณตั้งตัวไม่ติดเลย หรือบางคนเขาอาจจะไม่ใช่สเปคไม่ใช่ไทป์ของคุณเลยก็คือเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือว่าเป็นคนที่มีตำหนิแล้วหรือเป็นคนที่ไม่มีอะไรที่ลงตัวคุณได้เลยแนวคิดทางแนวความคิดหรือเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ไม่ได้ตรงสเปคกับพูดง่ายๆนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณแบบกระทันหัน ค่ะแล้วคุณเลือกไหม คุณยังไม่เลือกเพราะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์คือในบางท่านบางคนคุณไปเจอความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าเขาเข้ามาเป็นคนที่ไม่ใช่สเปคไม่ได้รู้สึกดีด้วยตั้งแต่แรกแต่พอคุยไปคุยมารู้สึกชอบแต่ชอบแล้วไง ก็ไม่ได้สมหวังเพราะว่าคนคนนั้นเข้ามาแค่ฉาบฉวยอันนี้ในกรณีบางคนบางท่านสถานการณ์ส่วนใหญ่ของคนโสดชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนก็คือ ความสัมพันธ์ยังไม่ได้สมหวังซะทีเดียวนะคะมีคนเข้ามาแล้วก็ออกไปนั่นแหละ นะคะทีนี้ขอดูความรู้สึกของคนที่คนโสดชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนึกถึงเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง เขายังไม่เคยลืมคุณสักครั้งบางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนเขานึกถึงเสียงหัวเราะนึกถึงความสุขที่เคยมีร่วมกับคุณเขาคนนี้ยังมาส่องสตอรี่คุณหรือยังมาส่องโซเชียลมีเดียของคุณอยู่ตลอดเลยนะคะ เขาเสียใจกับทุกอย่างที่ผ่านมาที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของคนรักเก่าก็ตามที เขาเสียใจแล้วเขายังมาส่องเขายังไม่เคยลืมคุณนะเขายังคิดถึงคุณอยู่เสมอ อ่ะทีนี้ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์คนโสดค่ะในสัปดาห์แรกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจะเป็นยังไง สัปดาห์แรกของเดือนสุดท้ายของปีค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Six of Wands โอ้โอเคนะโอ้เอาอีกแล้ว คือคุณก็อยู่ของคุณดีๆนะ ก็มีคนเข้ามาคุยบ้างอะไรบ้าง ในสัปดาห์แรกคุณจะเจอใครบางคนที่คุณรู้สึกถูกใจหรือคนรักเก่ากลับมาทำให้คุณรู้สึกใจชื้นมีความสุขมากเลยค่ะ แต่มาแล้วก็ไปค่ะไพ่ The Death บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก มีความสุขมากเลยแต่ว่าไปเลยมาปุ๊บไปปุ๊บเลยนะคะ อ่ะสัปดาห์ที่2ล่ะคนโสดชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ในสัปดาห์ที่ 2 คุณจะเจออะไรยังไงบ้าง The Star คุณเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้เร็วมากค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม คุณเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้เร็วมาก แล้วคุณก็ได้เริ่มต้นใหม่เลย มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่กับใครหลายๆคน แต่คุณยังไม่ให้สถานะกับใครสักคน แต่ก็โอเพนเลย เปิดใจเลย ใครเข้ามาก็คุยหมด นะคะ บางคนอาจจะได้เจอคนจากที่ทำงาน เจอจากเจ้านายติดต่อให้ จากคนที่สนิทติดต่อให้ ต่อไปสัปดาห์ที่ 3 ความสัมพันธ์ของคนโสด ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ โอเค สัปดาห์ที่ 3 เป็นสัปดาห์ที่คุณจะหวนกลับมาคิดเรื่องเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรักเก่า เรื่องคนคุยเก่า เรื่องใครเก่าๆที่เคยมาคุยกันเอาไว้ สัปดาห์ที่ 3 ระวังมากๆ ความสัมพันธ์ที่เป็น one night stand จากความรู้สึกผิดหวังจากเราเนี่ยแหละ แล้วก็ไปเที่ยว แล้วก็ไป ปัดแอปไปเจอคนที่ไม่ถูกใจ ไปเจอคนที่หลอกลวงได้ The Devil บางท่านคุยชาวราศีมังกร ลัคนามังกร บางท่านอาจจะเจอถึงกระทั่งแม้ว่าไปเปย์เงินให้เขา แล้วก็เขาหลอกเงินหรือว่า เขาเข้ามาแค่ปรึกษาเรื่องราวต่างๆ ใช้เราเป็นสะพานต้องระวังนะจ๊ะ สัปดาห์ที่ 3 คนโสดค่อนข้างเปราะบาง สัปดาห์สุดท้ายของปีค่ะ จะมีใครมาเค้าดาวกับคุณไหมนะคะ คนโสดหรือตัวคุณ จะ ได้สละโสดหรือไม่ เป็นฟีลที่คุณจะได้เจอใครคนหนึ่งในสัปดาห์สุดท้าย แต่เป็นประมาณคู่จิ้น คือไปเจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้วเพื่อนอีกคนนึงก็ดันโสด พอดีก็เลยนั่งด้วยกัน คนอื่นเขามีคู่ไปหมดแล้ว เราก็เจอ ใครอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนของเพื่อนไปด้วย แล้วก็เป็นคู่จิ้นกัน มีอารมณ์ฟีลลิ่ง ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ในช่วงประมาณสิ้นปีเนาะ เป็นฟีลคู่จิ้น ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของคนโสดในปลายปีนะคะ ก็ได้เขาดาวกับใครคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคู่จิ้นกันช่วงหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็ได้ happy ไปช่วงขณะหนึ่ง นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ กับคนโสดชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ขอดูไพ่สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างค่ะ ใบแรกนะคะ โอเค Page of Wands กับ Four of Wands โอเค สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้นะคะ คุณทั้งสองคนอาจจะไม่ใช่คนที่ชอบขี้หน้ากันเลย ต้องบอกงี้ นะคะ จับพลัดจับผลูได้มาคุยกัน ได้มาสนิทสนมกันนะคะ คุณเป็นคนที่ฉุดรั้งเขาให้เขาลุกขึ้นมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เลยทำให้พวกคุณทั้งสองคนเข้ากันได้ดี นะคะ บางคนมีเกณฑ์ได้เกือบขยับสถานะความสัมพันธ์แล้ว แต่ว่าเป็นเพราะตัวเขาเองที่เขายังไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถทำความสัมพันธ์นี้ได้ดีไหม ความสัมพันธ์มันก็เลยยังเป็นสถานะไม่ชัดเจนอยู่ นะคะ หรือบางคนจับพลัดจับผลูมาคุยกัน แต่สถานการณ์ของความสัมพันธ์ทำทุกอย่างเหมือนแฟนเลย แต่แค่ยังไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานะแฟน ความรู้สึกของคนนั้นเขาคิดอย่างไรกับคุณคะ กับสถานะไม่ชัดเจน ใครคนนั้นเขาคิดยังไงกับคุณ โอเค คุณเป็นคนที่เข้ามาในเวลาจังหวะชีวิตของเขาพอดีเลย กับเหตุการณ์ที่เขาเพิ่งจบความสัมพันธ์หรือเพิ่งเสียใจท้อแท้กับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ นะคะ คุณเป็นเหมือนสิ่งที่มาเติมเต็มเขาเป็น The World เป็นความสมบูรณ์อะเข้ามาเติมความสมบูรณ์อะไรบางอย่างในใจเขา ซึ่งเขารู้สึกดีมากๆนะคะ เขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ไหมใบเดียวเลย มีความคาดหวังค่ะ และอยากคุยสานสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ คุณคิดยังไงกับคนคนนี้ อ้าว คุณมีแฟนแล้วหรือมีคนคุยแล้วเหรอ Seven of Swords อ่ะ เอากรณีแรกก่อน คุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้ว หรือมีคนรักของคุณอยู่แล้ว หรือมีคนคุยอยู่แล้วก่อนหน้านี้ที่ไม่ชัดเจนหรือคุยหลายคน นะคะ คุณก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นตัวเลือกหนึ่งในชีวิตที่อยู่ในชีวิต คุณรู้สึกว่าเขายังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรขนาดนั้น เขายังไม่ได้ตอบโจทย์คุณ คุณเป็นที่พึ่งพิงให้กับเขานะ แต่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นที่พึ่งพิงให้กับคุณ 100% คนที่พึ่งพิงได้คือตัวคุณเอง คุณยังคิดอย่างนี้อยู่นะคะ หรือว่าตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่ายังไม่แน่ใจกับเขาด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ต่อ แต่ในขณะเดียวกันดูว่าคุณเองคาดหวังกับเขามากน้อยเพียงใด Six of Wands อีกนานค่ะ กว่าที่คุณจะคาดหวังกับเขา 6 ไม้เท้า คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเหมือนที่ ไพ่6ไม้เท้าคือไพ่ของการไปออกรบหรือมีอุปสรรคก่อนแล้วค่อยสำเร็จได้ ความคิดของคุณก็คิดอย่างนั้นเช่นกันว่าคุณคาดหวังกับเขาไหม ยังไม่ได้คิดคาดหวัง 100% เพราะคุณมองออกอยู่แล้วว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ยาก ตัวคุณเองมีจุดมุ่งหมายหรือ มีความรู้สึกของมีจุดมุ่งหมายในชีวิตอยู่แล้วกับใครคนหนึ่งหรือมีจุดมุ่งหมายในชีวิตกับสเปค ในอนาคตว่าอยากจะได้ใครแบบไหน ซึ่งคุณรู้สึกว่าเขายังไม่ตอบโจทย์ 100% ในสัปดาห์แรกค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนนี้ จะเป็นอย่างไร มีความสุขมากๆ ต่าง take care ดูแลกันอย่างดี ให้ความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เขามีปัญหามาคุณก็ปลอบโยนเขา เขาเองก็ปลอบโยนคุณ บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม นะคะ เขาอาจจะมีการซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆหรือพาคุณไปดินเนอร์พิเศษพิเศษด้วย ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ ต่อไปสัปดาห์ที่2 ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา จะเป็นอย่างไรนะคะ สัปดาห์ที่2ความสัมพันธ์นี้มันเริ่มติดกับเพราะเขาหรือคุณทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ เริ่มจุกจิกจู้จี้เริ่มติดกับในความสัมพันธ์มากหึงหวงอะไรกันมากนะคะเริ่มมีคำพูดอะไรบางอย่างตัวคุณเองก็เลยค่อนข้างที่จะเหนื่อยและเขาก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย เพราะคุณทั้งสองคนเริ่มแบบจำกัดพื้นที่ซึ่งกันและกันมากขึ้นมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ดูอึดอัด เพราะความสัมพันธ์นี้มันมีแนวโน้มมันมีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไง มันเลยปล่อยใจได้ไม่เต็มที่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เต็มที่นะคะ สัปดาห์ที่2เนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่า จะคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างด้วยนะ สัปดาห์ที่3ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรกับสถานะ ไม่ชัดเจน สัปดาห์ที่3จะได้เห็นมือที่3อย่างชัดเจน ต้องระมัดระวังนะคะ ความเจ็บปวดที่กำลังจะเกิดขึ้นมีแนวโน้มแล้วหลังจากนั้นพวกคุณทั้งสองคนจะห่างกันและไม่คุยกันทั้งๆที่ยังมีความรู้สึกดีต่อกันเอาเป็นว่ามีเกณฑ์ที่จะจับได้หรือมีเกณฑ์ที่เขาจะได้รู้ความจริงหรือคุณจะได้รู้ความจริง ว่ามันไม่ได้มีแค่คนสองคนในการคุยกันในความสัมพันธ์นี้ สัปดาห์สุดท้ายค่ะเขาดาวและความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ก็ยังคิดถึงเขาอยู่ ต่างคนต่างคิดถึงกันแต่พยายามตัดใจความสัมพันธ์นี้อยู่ในระหว่างการที่จะจบก็ไม่จบจะอยู่ก็ไม่อยู่ นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มึนๆอื่นๆตึงๆ นะคะจะจบก็จบจะอยู่ก็อยู่จะยังไงก็ไม่รู้คือมันงงไปหมด นะคะแต่เขายังอยู่ในชีวิตคุณสองคนยังมีการส่องโซเชียลมีเดียกันอยู่นะคะ ถ้าใครเป็นคนโสด ก็ถือว่าคุณเป็นคนโสดแล้วเพราะเขากับคุณได้ห่างกันแล้ว นะคะคุณก็กลับไปดูสถานะคนโสด ในสถานะแรกที่หมออัพไว้แล้วสำหรับราศีมิถุนนะคะ อ่ะนี่บางคนถามเรื่องการดูสถานะไงถ้าคุณเป็นคนโสดกับคนโสดมาเจอกันก็เท่ากับว่าคุณกับเขาได้เลิกคุยกันไปแล้วเพราะก่อนหน้านี้คุณเป็นสถานะไม่ชัดเจนใช่ไหมคุณก็กลับไปดูสถานการณ์ของคนโสดว่า ถ้าหลังจากนี้แล้วฉันจะมีใครไหมเพราะฉันไม่มีเขาคนนี้แล้วอ่ะคุณกลับไปดูในสถานะคนโสดเลยค่ะ อ่ะก็ประมาณนี้คุณกับเขาก็ไม่มีบทสรุปอะไรใดๆยังทิ้งร้างความรู้สึกกันเอาไว้ตรงนี้เขาเองก็เช่นเดียวกัน ขอดูความรู้สึกของเขาหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น1ใบ เขาเสียดายคุณ เขาเสียดายคุณดูสิเขายังเก็บความรู้สึกดีๆที่คุณทำไว้ให้แต่เขายังไม่รู้ว่าจะสื่อสารกับคุณยังไงดี นะคะก็เดี๋ยวคอยดูเดือนหน้ามีแนวโน้มกลับมาสื่อสารถ้าเป็นแบบนี้ ขอดูความรู้สึกคุณหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้ว คุณชัดเจนมากเลยว่าคุณจะไปเลือกสิ่งที่ดีกว่า คุณจะไปเลือกสิ่งที่ดีกว่า คุณจะไปทำตัวเองให้มีความสุข นะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนโสด ไปดูคนโสดในราศีมิถุนนะ จะเจอคนใหม่ คุณก็ไปเลือกสิ่งที่ดีกว่าไปสิ่งใหม่ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนกับสถานะไม่ชัดเจนค่ะ มีคู่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนสถานะความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คนมีคู่ ไพ่ใบแรก King of Coins Queen of Coins โอเคนะ คุณเป็นคู่บุญคู่บารมีเลยนะคะเนี่ย ช่วยกันทำมาหากินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคนที่มาดูคู่ราศีมิถุนของหมอในคลิปนี้ ก็คือเรื่องธุรกิจเรื่องการงานคุณไปด้วยกันได้สวยงามค่ะ ปัญหาของความสัมพันธ์ไม่มีเลย ก็มีบ้างอาจจะมีการคุยกันไม่รู้เรื่องเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่าง มีทะเลาะกันหรืออคติกันในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องการเงินบ้าง เรื่องแบบเคยเห็นแก่ตัวฉันเห็นแก่ตัว คือเป็นฟีลที่เรียกว่า เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า มองว่า เอ้ย เธอคิดอะไร เธอคิดแบบไหน เธอ รักฉันเพราะเรื่องผลประโยชน์หรือเปล่า อันนี้ในบางคนบางคู่นะคะ ทีนี้ดูว่าเขาคนรักของคุณคิดยังไงกับคุณบ้างค่ะ โอเคนะ บางคนถ้าคุณยังไม่แต่งงาน เขายังคิดอยากแต่งงาน ถ้าบางคู่เขาแต่งงานกับคุณมาแล้ว ยังไม่มีลูก เขาคิดอยากมีลูก เขามองเรื่องอนาคตกับคุณไปไกลๆและยาวๆ คุณคิดยังไงกับคนรักของคุณคะ คุณรู้สึกมีความรู้สึกว่าคุณอยากควบคุมเขาว่าไพ่สเตรนออกมาเนี่ยใบแรกเลย นะคะ แล้วใบที่2คุณรู้สึกว่าฉันก็ทำได้ดีด้วย ฉันอยากเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้ ฉันรู้สึกว่าฉันมั่นใจตัวเองมากกว่ากับการที่คุณตัดสินใจอะไรในช่วงนี้ เพราะดูแล้วคุณตัดสินใจอะไรผิดพลาดในหลายเรื่องนะคะ สัปดาห์แรกของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักของคุณจะเป็นอย่างไร บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน มันยังมีความรู้สึกอะไรในใจที่ไม่ยอมพูดกันออกมา แต่ว่าในสังคมฉาบหน้าพวกคุณทั้งสองคนก็ทำให้เหมือนว่าฉันมีความสุขกันนะ ฉันทำสิ่งดีๆต่อกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์โดยทั่วไปคือการแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ เก็บไว้อยู่ในใจไม่เปิดเผยออกมา แต่ก็มีความสุขกันดี ปัญหาของอุปสรรคบริบทโดยรวมด้านนอกไม่มีปัญหาอะไร สัปดาห์ที่2 โอเค สัปดาห์ที่2มีใครคนหนึ่งที่เคยเป็นประเด็นในความสัมพันธ์นะคะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ แล้วทำให้พวกคุณทั้งสองคนเกิดความหึงหวงซึ่งกันและกัน อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านถ้าไม่ใช่คู่ของคุณปิดคลิปไปได้เลย ระวังสัปดาห์ที่2มีแนวโน้มที่ว่าคนรักของคุณจะไปเที่ยวหรือว่าไปทำอะไรที่ไหนไม่ดี ตัวคุณก็ได้นะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกัน แล้วทำให้เกิดเรื่องราว ว่าแบบมีอาจจะเป็นไปทำอะไรที่ไม่ดีอะที่แบบ ไปเที่ยวอะไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำให้เกิดมีความเสียหายเกิดขึ้นตามมาว่านอกใจอะไรเงี้ย แต่มันเป็นเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ก็คือเขาก็แค่แบบ one night หรือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ และ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้เกิดขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคือมีผู้หญิงคนนึงก้าวเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนรักของคุณ และทำให้คุณทั้งสองคนมีปัญหาทะเลาะกันได้ แต่ยังไม่มีอะไรเกินเลยนะ อ่ะ สัปดาห์ที่3ค่ะ หลังจากเกิดเรื่องตรงนี้แล้วเป็นยังไงต่อ Judgment โอเคนะ ไม่ได้ซีอ๋อ ไม่โอเคแหละ คือตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาดคุณทั้งสองคนนะคะ มันจะมีเรื่องการเงินเข้ามาให้คุณทั้งสองคนได้ร่วมกันตัดสินใจ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ยังไปต่อได้ แต่เรื่องของหัวใจมันก็ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดและฝังอยู่ในความรู้สึก ซึ่งยังไม่มีเกณฑ์ที่จะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้ แต่ยังไม่มีเกณฑ์เลิกลานะคะ สัปดาห์สุดท้ายค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร โอเค โอ้โห ปัญหาเดิมๆมันจะยิ่งเหมือนตอกหมุดลงไปอะ ซ้ำเดิม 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 แต่พอดีว่าคุณกับเขามีเรื่องที่ต้องทำเยอะ มีเกณฑ์ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ด้วยกัน ก็เลยทำให้ไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้มากมาย แต่พูดคุยกันไม่ได้ค่ะ พูดทีไรทะเลาะกันทุกที ระวังช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะคะ จะเย็นๆนับ1ถึง10 มีเกณฑ์พูดอะไรนิดหน่อยก็ปัก ก็แบบ มีปัญหาใส่กัน พูดอะไรนิดหน่อยก็มีเรื่องราวใส่กันได้ จะต้อง ใจเย็นๆ ใช้คำนี้เลยหมอต้องใช้คำนี้ ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยคุย ค่อยพูด ค่อยจากันนะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนค่ะ การงานชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ การงานชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนเป็นยังไงบ้าง มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเรื่องการงาน แล้วก็มีแนวโน้มที่ว่าการตัดสินใจของคุณจะไปในทิศทางที่ดี เพราะคุณมีสติสัมปชัญญะในการตัดสินใจไปในทางที่ถูกที่ควร นะคะ แล้วก็ Three of Coins บางคนไปมูเนาะ เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณไปมูหรือไปขอไว้ ถ้าคุณเป็นคนดีจริงดำรงตนอยู่ในศีลในธรรม มีโอกาสที่สิ่งต่างๆจะประทานสิ่งดีๆให้กับคุณแน่นอน นะคะ ด้วยบุญบารมีของคุณ ด้วยคุณงามความดีการกระทำของคุณนั่นเอง และปัญหาต่างๆจะคลี่คลายและผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะได้รับชัยชนะ จะเจอแต่สิ่งดีงามนะคะ ใครถามเรื่องงานอยากได้งานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งาน แต่งานที่คุณเข้าไปเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่ หรือเป็นบริษัทที่งานเยอะงานยุ่ง คุณก็ต้องทำใจกับเรื่องนี้ไว้ด้วย นะคะ แต่ผลตอบแทนก็ได้ตาม ค่าแรงค่าเหนื่อยต้องบอกงี้ คือเขาไม่ได้เอาเปรียบหรอกนะคะ ใครทำสัญญาอะไรต่างๆ ต้องระมัดระวังการโดนถูกเลิกสัญญา นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะ แต่เล็กน้อยค่ะ สุดท้ายคุณก็จะได้ partner เข้ามาใหม่ นะคะ เว้ย หมาของดิฉันกรนค่ะทุกคน <laughs> ได้ยินเสียงหรือเปล่า อ่ะ การเงินค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนโชคลาภนะคะ โชคลาภเป็นอย่างไรบ้างคะ การเงิน โชคลาภ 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 โห โชคลาภไม่มีเลยอะแต่จะมีเงินก้อนที่รออยู่จากเงินกู้ เงินจากธนาคาร หรือเงินก้อนที่รอคอยอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้ นะคะ อ่ะ เงินโดยทั่วไปสะพัดนะคะ แต่เงินเนี่ยมันจะได้มาแบบไม่ได้ทางเดียว มา2ทาง 3ทาง นะคะ อาจจะทำให้คุณแบบ จัดระเบียบเรื่องการเงินไม่ค่อยถูก แบบจัดระเบียบการเงินได้แบบงงๆหน่อย เพราะเงินมันมาจากหลากหลายที่มากเลย นะคะ ใครค้าขาย ใครทำอะไรเกี่ยวกับการขายพวกพืชพันธุ์เกษตรผลไม้อะไรอย่างเงี้ย จะไปที่ทางที่ดี อาหารการกินน่ะ บอกเลยใครขายเกี่ยวกับอาหารการกินดีมาก เฮงๆมาก นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน การเงินรายรับรายจ่ายก็สมดุลกัน รายรับจะเยอะกว่าด้วยซ้ำนะคะ ค้าขายออนไลน์จะไปในทิศทางที่ดีด้วย นะคะ ขออภัยนะคะ หมาดิฉันกลน โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูเรื่องสุขภาพกัน1ใบ สุขภาพชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ King of Swords หลังไหล่ ออฟฟิศซินโดรม ปวดหัวไมเกรน ผ่าตัดไส้ติ่ง ต้องระมัดระวังนะจ๊ะ โอเค ตรวจสุขภาพให้ดีๆนะ ประมาณนี้ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนการงานการเงินสุขภาพค่ะ